ผู้ชายอายุ 45 ปีนะ อันนี้ก็เป็นเกาต์อีกแล้ว วันนี้วันเกาต์แห่งชาติ นี่นะ แล้วก็มาเนี่ยมาดูนี่ กินยาบ้างไม่กินยาบ้างอีกแล้ว อันนี้บวมเลยเห็นไหมเข่าขวานะข้างซ้ายนี่ไม่ค่อยบวมเท่าไหร่นะ แต่วันนี้ปวดข้างขวาเนี่ยเยอะมากเลย เนี่ย
อันนี้เยอะฮะเพิ่งเคยมาเนี่ย
ปัญหาหลักๆคือเกาต์เนี่ยถ้าเกิดไม่รักษาเนี่ย ปัญหาคือมันตกตะกอน พอตกตะกอนคุมยูริกได้ไม่ดี มันก็ตะกอนก็ตกตามข้อ พอตกตามข้อมันก็ไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบของเยื่อบุข้อ พอกระตุ้นให้อักเสบก็มีน้ำออกมา เนี่ยลองดูนะ เนี่ยเข่าบวมขนาดนี้ส่วนใหญ่เนี่ยน้ำจะเต็มข้อเลย เรามาลองดูนี่นิดนึงนะ อันนี้เราตรวจอัลตราซาวด์ดูนะ เห็นไหมนะดำๆเนี่ยเป็นน้ำทั้งหมดเลยที่อยู่ในข้อเข่านะตรงนี้นะ อันที่สองข้างขวาข้างซ้ายนี่ก็ปวด แต่น้ำยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ว่าข้างขวาเนี่ยที่ปวดเยอะเนี่ยเห็นไหมน้ำเต็มเลยนะ การรักษาเลยนะ อันที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวดูดน้ำออกฉีดยาลดอักเสบลดปวดอาการปวดพวกนี้มันก็จะเบาละ นะแต่ว่าปัญหาตามมาเนี่ยคือหลังจากที่ฉีดยาอะไรแล้วเนี่ยมันจะต้องไปเช็คนะว่าหนึ่งเนี่ยเกาต์ยูริกที่มันสูงเนี่ยมันเกิดจาก2เรื่องไตสร้างเยอะหรือว่า ไตขับออกไม่ดีหรือว่าร่างกายมันสร้างออกมาเยอะนะสองกลไกเพราะฉะนั้นพอปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยพอหายปวดก็ไม่ยอมกินยาไง เนี่ยปัญหาของ ที่เจอบ่อยเลยพอหายปวดดีแล้วไม่แต่พอจะปวดแล้วจะเป็นจะตายแล้วเนี่ยโอ้ต้องกินยาต้องอะไรสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ต้องเคร่งครัดนะในการกินยานะเนาะต้องอันนั้นเพราะว่าปัญหาคือนี้ถ้าเกิดเราไม่สามารถจะคุมยูริกได้ดีเนี่ยถ้าปล่อยให้ยูริกมันสูงตลอดเวลาแล้วก็เกิดการบวมของข้อบวมไปบวมมาเนี่ยปัญหาไม่ใช่อยู่แค่ตรงนี้ปัญหามันคือไตสิ่งที่รักษาเกาต์เนี่ยก็คือหนึ่งก็คือว่าเราป้องกันไม่ให้วัตถุประสงค์หลักๆในการรักษาเกาต์คือ เราไม่ต้องการให้เข่ามันบวมหรือว่าไม่ต้องการให้เกิดข้ออักเสบเป็นที่หนึ่งนะ เพราะถ้าเกิดอักเสบบ่อยๆเนี่ยมันก็เรื้อรังนะอันที่สองก็คือสิ่งที่เราต้องการคือเราต้องการไม่ให้เกิดไตวาย นะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเกาต์นานๆเนี่ยมันตกตะกอนก็ไตมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนไข้ที่เป็นเกาต์นะ ควรจะพบแพทย์สม่ำเสมอแล้วก็กินยาอย่างสม่ำเสมอแล้วควรจะต้องเช็คเลือดนะก็คือดูค่าไตกับค่ายูริกอย่างน้อย6ครั้ง6เดือนครั้งหรือว่าปีละครั้งนะครับเนาะ นิดหนึ่ง
โอ้
อาจารย์บอกมองไม่เห็นเลยสักอย่าง
เดี๋ยว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแผล
อดทนอดทน
ไม่อันนั้น รู้ว่าเจ็บโอเคเรียบร้อย
โอ้
เจ็บเหรอ สะดุ้งอ่ะ เนี่ยน้ำ นะนี่ใช่เลยเกาเลยเนี่ย นี่ดูนี่นี่มันขุ่นเนี่ยเดี๋ยวไปตรวจหน่อยที่ดูดออกมานะเราจะเห็นเลยนะเนี่ยมันขาวๆเนี่ยมันเหมือนกับมีตะกอนของเกาเนี่ยอยู่ด้วยนะเดี๋ยวไงส่งตรวจนะครับนะ
ค่ะ
เคยไปฉีดยาที่ไหนมาก่อนปะ
เขาฉีดแบบไม่ใช่แบบหมอกระดูกอะ